หลายคนคงเคยมองลูฟี่ว่าในตอนนี้เขานั้นนะครับก็คือเทียบชั้นกับตำนานโจรสลัดหรือว่าตำนานในเรื่องวันพีซไปแล้วเขานั้นเทียบเคียงได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยเราลองมาพูดนะครับในหลายๆแง่มุมดูลองมาดูกันดีกว่านะครับทุกคนนั้นจะมีความคิดเห็นนะครับแบบเดียวกับคลิปนี้หรือไม่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับประเด็นวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่อยากจะทำมานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงนะครับที่ไคโดนั้นนะครับมองเห็นภาพของลูฟี่ของเรานั้นเนี่ยคล้ายคลึงนะครับกับโจรสลัดในตำนานของเรื่องวันพีชนะครับหรือว่าโจรสลัดที่ไคโดนะครับนับถือเลยครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นโจรสลัดนะครับระดับตำนานเจ๋งๆนะครับในมุมมองของไคโดแต่ก็โอเคเรื่องราวตรงนั้นก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าก็อยากจะดูด้วยเหมือนกันว่าลูฟี่นั้นสามารถผ่านบททดสอบนะครับการต่อกรกับจักรพรรดิได้หรือเปล่าจนมาล่าสุดนะครับในวันอัดคลิปวันนี้นะก็จะเห็นเลยแหละว่าลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็ยังไม่สามารถผ่านบททดสอบคนระดับจักรพรรดิอย่างไคโดได้เพราะการต่อสู้นะครับรอบที่สามของเขานั้นนะครับก็เป็นการพ่ายแพ้ไปอย่างยับแม่ยับเลยแต่มันก็มีสัญญาณที่ดีนะครับและจริงๆแล้วเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับลูฟี่ในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโจรสลัดคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในระดับนะครับใกล้เคียงนะครับกับตำนานหลายๆคนในเรื่องวันพีซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับฝีมือหรือว่านะครับชื่อเสียงของเขานะครับที่เข้าขั้นเรียกได้ว่าทะลุประหลอดไปแล้วสำหรับมังกี้ดีลูฟี่วันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นนะครับว่าลูฟี่นั้นเขาใกล้เคียงนะครับในการเทียบชั้นกับโจรสลัดในตำนานในเรื่องวันพีซนะครับเข้าใกล้ทุกทีแล้วแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจะเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับเรามานิยามก่อนว่าคำว่าตำนานในเรื่องวันพีซนั้นคืออะไรก็ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าตำนานเนี่ยมันก็คงจะเป็นสิ่งนะครับที่นิยามยากสุดๆเลยนะครับเพราะตำนานของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันไปบางคนอาจไม่ได้มีฝีมือที่แข็งแกร่งอะไรแต่ก็คือเป็นตำนานแล้วด้วยเรื่องราวนะครับแล้วก็วีรกรรมวีรเวรของเขาหรือบางคนนะครับมีฝีมือที่แข็งแกร่งระดับตำนานนะครับจนทำให้หลายคนนั้นนะครับก็ต่างนับถือหรือชื่นชอบนะครับคนคนนั้นนะครับอาจจะเป็นไอดอลของโจรสลัดยุคใหม่ก็เป็นไปได้หรือบางคนนั้นนะครับสร้างวีรกรรมมากมายเลยปั่นป่วนโลกโจรสลัดหรือว่าโลกของวันพีชจนเรื่องราวของเขานั้นนะครับเป็นตำนานเลยครับว่าครั้งหนึ่งนั้นเคยมีคนนู้นคนนี้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้บ้างนี่แหละครับเขาเรียกว่าตำนานนะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างโจรสลัดนะครับอย่างชิกิเราจะพูดถึงเรื่องราวหลักๆของเขานะครับเนื้อเรื่องหลักไม่ได้เกี่ยวกับมูวี่นะ ชิกินั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโจรสลัดในตำนานนะครับผู้ที่เป็นศัตรูนะครับคู่แข่งนะครับกับโรเจอร์มาโดยตลอดเลยและสิ่งที่เขานั้นสามารถสร้างตำนานได้กับการที่เขานั้นบุกไปฉายเดี่ยวนะครับที่มารีนฟอร์ดนะครับเป็นอะไรที่แบบโคตรจะบ้าเลยกับโจรสลัดคนหนึ่งนั้นไปต่อสู้กับกองทัพเรือนะครับซึ่งในยุคสมัยนั้นมีสองคู่หูคู่ฮานะครับอย่างกราฟและก็เซนโงคุในการปกป้องซึ่งแน่นอนถึงแม้ว่าชิกิจะเก่งเพียงใดนะครับต่อกรกับสองคนนั้นได้แต่เขานั้นก็พ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็ถูกจับเข้าไปซังเตนะครับในคุกอิมเพลดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ทำให้เขานั้นสร้างตำนานนะครับก็คือการที่เขานั้นสามารถหนีออกมาจากคุกอิมเพลดาวได้ทั้งที่เป็นคุกที่หนาแน่นนะครับแทบไม่มีใครเลยในยุคสมัยนั้นสามารถหนีออกมาได้นะครับนี่แหละครับเป็นการสร้างตำนานอย่างหนึ่งของโจรสลัดอย่างชิกิซึ่งแน่นอนสำหรับลูฟี่นั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างตำนานในหลายรูปแบบเลยนะครับจากการที่เขานั้นบุกไปสถานที่สำคัญของรัฐบาลที่แม้แต่โจรสลัดที่เคยยิ่งใหญ่ในเรื่องหลายต่อหลายคนนั้นก็ยังไม่กล้านะครับหรือว่าที่จะบุกเข้าไปอย่างเขาอย่างการที่บุกไปใน เอ็น เอส Lobby แล้วหนึ่งหรือการที่บุกไปในคุกอิมเพลดาวแล้วก็แหกคุกออกมานะครับพาคนออกมาเต็มเลยและสิ่งที่ถือได้ว่านะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความเสียหายกับรัฐบาลโลกสุดๆเลยกับการที่เขานั้นบุกไปนะครับในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดเพื่อไปช่วยเหลือนะครับเอสมัดอัคคีนะครับผู้ที่เป็นพี่ชายร่วมสาบานของเขาซึ่งเรื่องราวของเขานั้นก็เงียบไปนะครับในช่วงระยะเวลาสองปีหลังเหตุการณ์นั้นก็เป็นช่วงที่ลูฟี่ของเรานั้นทำการฟาร์มของแบบสุดๆเลยคือพยายามฝึกฝนร่างกายตนเองฝึกฝนฮาคิต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมในการสู้ศึกครั้งใหม่และแน่นอนหลังจากนั้นลูฟี่ก็ออกมาเฉิดฉายในทันทีโดยการที่พี่แกนั้นนะครับมาต่อกรคนระดับเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างโดฟามิงโกและก็เป็นต้นเหตุนะครับให้ระบบนี้เนี่ยมันล่มสลายไปและการที่พี่แกนั้นบุกไปนะครับในถิ่นของแม่ใหญ่บิ๊กมัมจนสามารถสร้างชื่อเสียงตนเองและได้ก้าวไปเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าในเรื่องวันพีซซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ลูฟี่นั้นด้านชื่อเสียงของเขาก้าวไปเทียบชั้นคนระดับตำนานในเรื่องวันพีซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในระดับนี้ก็ตำนานทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นไคโดสิ่งมีชีวิตนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหรือหนวดขาวนะครับชายที่แข็งแกร่งสุดในโลกก็อยู่ในระดับนี้มาก่อนนะครับหรือจะเป็นแชงคูดหรือจะเป็นบิ๊กมัมใครก็แล้วแต่ที่ผมพูดมาล้วนแล้วแต่เป็นตำนานนะฮะในเรื่องวันพีชทั้งนั้นตัดมาที่ด้านฝีมือนะครับของลูฟี่กันบ้างดีกว่านะครับว่าฝีมือของลูฟี่นั้นเทียบชั้นนะครับหรือว่าใกล้เคียงและยังกับคำว่าตำนานโดยส่วนตัวผมว่ามันใกล้เคียงแล้วนะเหลือเพียงแค่อีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่ลูฟี่นั้นจะต้องทำให้สำเร็จอย่างแรกเลยนะครับประการที่เขานั้นสามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงได้อันนี้เนี่ยก็คือระดับที่เจ๋งและแต่ก็ยังไม่ได้เทียบชั้นระดับตำนานขนาดนั้นเพราะว่าก็มีหลายต่อหลายคนนะครับสามารถใช้ฮาคิระดับนั้นได้แต่สิ่งที่ทำให้ลูฟี่ของเรานั้นเรียกได้ว่าใกล้เคียงสุดๆแล้วกับคำว่าเทียบชั้นคนระดับตำนานนะครับก็คือการที่เขานั้นสามารถใช้ฮาคิราชันควบรวมนะครับกับฮาคิเกราะได้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมันเป็นฮาคิที่สุดยอดจริงๆเพราะสามารถโจมตีศัตรูนะครับและติดสตันและก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ต่อให้มีเงินแสนล้านหมื่นล้านหรือกี่พันล้านก็ไม่สามารถนะครับจะฝึกฝนฮาคิรูปแบบนี้ได้นะครับเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาของแต่ละคนอยู่ที่ว่าคนคนนั้นนะครับหากได้รับมาแล้วจะสามารถพัฒนาจุดนั้นนะครับในการควบรวมกับฮาคิได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นฮาคิหนึ่งแบบนะครับที่ยากสุดๆเลย อีกทั้งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการ confirm เลยนะครับว่าฮาคิรูปแบบนี้ของลูฟี่นั้นอยู่ในระดับที่ลูฟี่สามารถใช้ได้ชำนาญแล้วหรือยังนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการต่อสู้ของลูฟี่นั้นในการใช้ฮาคิรูปแบบนี้พี่แกยังไม่ได้ใช้ระดับเกียร์สี่เลยนะในการควบรวม ซึ่งแน่นอนการที่เขานั้นร่วงหล่นลงไปนะครับจากโอนิงาชิมะในตอนนี้อีกครั้งหนึ่งในการต่อสู้มันต้องมีแน่ๆและลูฟี่ของเรานั้นคงพัฒนาฮาคิของตนเองในระหว่างที่ฝึกฝนนะครับไปอีกระดับหนึ่งให้ได้แน่นอนนะครับอยู่ที่จุดไหน ซึ่งในจุดนั้นนะครับลูฟี่ของเรานั้นก็จะอยู่ในระดับเดียวนะครับกับตำนานแน่นอนในเรื่องวันพีซนะครับก็คืออยู่ในระดับนะครับที่ใกล้เคียง การที่พ่ายแพ้ไคโดตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการพ่ายแพ้การต่อสู้ครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่หมายความว่าลูฟี่ของเรานั้นจะถดถอยลง แต่เป็นการพ่ายแพ้นะครับเพื่อก้าวกระโดดนะครับฝีมือของตัวเองนั้นขึ้นไปอีกนะครับให้ฝีมือของตนเองนั้นเทียบเคียงกับชื่อเสียงของตนเอง และเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าลูฟี่นั้นนะครับเขาเทียบเคียงกับตำนานได้แล้วหรือยังนะครับหรือว่ายังขาดอะไรอีก โดยส่วนตัวอย่างที่ผมพูดไปถ้าพูดถึงวีรกรรมของลูฟี่ต่างๆนั้นเขาคือระดับตำนานได้แล้ว เพราะว่าผ่านไปอีกสัก สิบ ยี่สิบ ปีหรือร้อยปี เรื่องราวของลูฟี่นั้นนะครับชายที่เป็นหลานนะครับของวีรบุรุษกองทัพเรือ เป็นลูกชายนะครับของคณะปฏิวัตินะครับที่ก่อวีรกรรมวีรเวรต่างๆนะครับให้กับโลกวันพีชนะครับในช่วงเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ถือได้ว่าเป็นตำนานนะครับที่ใครหลายคนก็ต้องพูดกันต่อต่อกันไปแน่นอนในอนาคต ซึ่งหลายคนอาจจะมองแย้งนะครับว่าเฮ้ยจะเป็นตำนานในเรื่องวันพีชนั้นควรจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาได้ ซึ่งถามว่าถูกไหมก็ถูกต้องนะครับแต่อันนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นระดับตำนานนะครับที่เหนือไปกว่าโรเจอร์แน่นอนเพราะโรเจอร์ในตอนนั้นเขาเพียงแค่สามารถไปเกาะสุดท้ายนะฮะในโลกวันพีชได้คือเป็นจุดที่หลายคนไปไม่ถึงอันนั้นก็คือตำนานอยู่แล้ว แต่หากลูฟี่ของเรานั้นไปเกาะสุดท้ายไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเปิดโปงนะครับเรื่องราวต่างๆที่รัฐบาลโลกนั้นได้ทำการซ่อนเอาไว้ เขาจะเป็นคนหนึ่งที่เหนือไปกว่าโรเจอร์แน่นอน เพราะสามารถไปได้ไกลกว่าโกดีโรเจอร์ ซึ่งอันนั้นนะครับอยู่ในระดับที่แบบโคตรตำนานและยืนหนึ่งในวงการ แต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดแค่ระดับตำนานนะครับในเรื่องคนระดับจักรพรรดิเอ่ยนะครับโจรสลัดนะครับหรือว่าคนที่มันเก่งๆในเรื่อง ซึ่งแน่นอนลูฟี่เนี่ยผมพูดไปไม่ว่าจะเป็นด้านชื่อเสียงฝีมือของเขานะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ปูมหลังชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับมันอยู่ในระดับตำนานไปแล้วนะในเรื่องวันพีชนะครับหรือว่าอยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงสุดๆเลย ขาดเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น และเพื่อนๆคิดว่ายังไงคิดว่าลูฟี่ใกล้เคียงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับผมก็เว้นไว้หลายๆทุกคนนะครับลองคอมเมนต์มาเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ